วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด
ในการบรรยาย เรื่องสิ่งที่ควรรู้จัก เป็นครั้งที่เจ็ด ในวันนี้นั่น ผมจะได้กล่าวโดยหัวข้อ ย่อย ว่าผู้ทักท้วง ที่ทุกคนควรรู้จัก และเชื่อฟัง เราได้พูดถึงสิ่งที่ควรรู้จัก แล้วก็ควรทำอย่างใดอย่างหนึ่งให้สมกับที่รู้จักมาแล้วเรื่อยๆ นับตั้งแต่ครั้งแรกที่สุดพูดถึงธรรม ที่ควรรู้จัก ซึ่งหมายถึงหน้าที่ ของคนที่คนจะต้องรู้จัก แต่แล้ว คนก็ไม่ค่อยรู้จัก นอกจากที่มันจำเป็นบังคับ ไม่ทำมันจะตายอย่างนี้ หน้าที่ที่ดีกว่านั้นหรือที่ดีที่สุดของมนุษย์ก็ไม่ค่อยรู้จัก ที่ต่อมาพูดถึงตนเองที่ควรรู้จัก คือพูดกันตรงๆกับว่าคนมันโง่จนไม่รู้จักว่าตัวเองนั่นคืออะไรอยู่อย่างไร หรืออะไรที่ควรจะเรียกว่าตัวเองที่แท้จริง มันไปเอาอะไร บางอย่างที่ไม่ใช่ตัวเองที่แท้จริงนั่นมาเป็น ตัวเอง จึงต้องพูดถึงตัวเองชนิดที่ควรจะรู้จัก ธรรมะคือตนหรือตนคือธรรมะพึ่งตนคือพึ่งธรรมพึ่งธรรมคือพึ่งตน ตนเองที่ควรรู้จัก นี่ทุกอย่างมันอยู่ได้ด้วยอาหารเพราะฉะนั้นจึงต้องรู้จักอาหารที่ควรรู้จัก แล้วก็บริโภค มีใจความกว้างมากถึงอาหารที่ต้องกินด้วยปาก ให้รู้จักกิน เหมือนกับว่ากินลูกกลางเนื้อลูกกลางทะเลทราย ภัตตาหาร เหมือนกับว่า ต้องระวังให้ดีอย่าให้มันปรุงเป็น กิเลสตัณหา มโนสัญเจตนาหารระวังให้ดีอย่าให้มันปรุงเป็นกรรม ที่ทำให้ ตกจมลงไป วิญญาณอาหารให้รู้จักมันให้ดีให้มันเอาตัวรอดให้ได้ นี่ก็มาถึงอันตราย ที่ควรรู้จัก คือ อันตรายภายในกิเลสนั่นแหละเป็นที่มาแห่งอันตรายทั้งหลายกระทั่งภายนอก ให้รู้จักมิตรสหายที่ควรรู้จักแล้วก็คบหาสมาคม ก็คือธรรมะ ประเภทสัมมาทิฏฐิ ทีนี้ก็มาถึง สิ่งที่เรียกว่าทรัพย์ ที่ควรรู้จัก ก็จะได้มีทรัพย์ ที่ควรจะมี คือที่ไม่เบียดเบียนตน ไม่ทำตนให้ลำบาก มันเป็นทรัพย์ภายใน ป้องกันไม่ให้ทรัพย์ภายนอกเกิดเป็นปัญหายุ่งยากขึ้นมาเนี่ยทรัพย์ที่ควรรู้จักมันเป็นอย่างนี้ ทีนี้ก็มาถึง ผู้ทักท้วง วันนี้จะพูดถึงเรื่องผู้ทักท้วง ที่ควรรู้จัก แล้วก็ต้องเชื่อฟังด้วย เมื่อพูดถึง คำว่าผู้ทักท้วง ก็รู้จักกันอยู่แล้ว ว่าหมายถึงอะไร แต่มันรู้ไม่หมด แล้วมันไม่รู้ ในส่วนที่ควรจะรู้ ก็ไม่รู้จัก โดยแท้จริง ก็รู้จักอย่างผิวเผิน รู้จักน้อยไปจนไม่เชื่อฟังถ้ารู้จัก จริงรู้จักถึงที่สุดมันจะเชื่อฟัง มันจะกลัว มันไม่กล้าดื้อ ผู้ทักท้วงเนี่ยจำเป็น ผมเห็นว่าจำเป็น คุณจะเห็นว่า ไม่จำเป็นก็ลองคิดดู ถ้าเห็นว่าจำเป็นก็ลองคิดต่อไป ถึงข้อที่ว่ามันจำเป็นมาก หรือจำเป็นน้อย จำเป็นเพียงไร เรื่องนี้ทำให้คิดถึงไงป้ายจราจร ที่ติดอยู่ตามถนน ที่มันเขียนว่าหยุด แล้วก็ดู แล้วจึงไป มันให้หยุด ถ้าถ้าไม่หยุดมันไม่ได้ดูหรือมันดูไม่ได้มันต้องหยุดก่อน เพื่อความปลอดภัยที่จะได้ดูหรือว่าจะได้ ทำทันทำถูกทำให้ทุกอย่างต้องหยุดก่อนแล้วก็ดู ตอนนั้นจึงกระทำ คือจะไปหรือจะทำอะไรก็สุดแต่ นั่นแหละความหมายที่ เรียกว่าเป็นการทักท้วง ไอ้คำว่าหยุดนะสำคัญมาก มันต้องห้ามล้อก่อน อย่าใช้ความเร็วอย่าอะไรแล้วก็หยุด มันจะมีโอกาสดู ไอ้เรื่องรถ มันก็ห้ามล้อกันได้หรือว่ามันเห็นง่ายๆ แต่ทีเรื่องคนหรือเรื่องใจของคนเนี่ย มันห้ามล้อไม่เป็น มันไม่รู้จะห้ามล้ออย่างไรมันหยุดไม่ได้แล้วมันก็ไม่ดู มันก็ทำไปอย่างหลับหูหลับตา มันจึงชนนั่นชนนี่ คือเกิดเป็นเรื่องราวขึ้นมาแล้วก็มีความทุกข์มีความเสียหาย ความหมายที่ว่าต้องมีระยะ หยุดคือเพื่อดู มันเหมือนกับการทักท้วง ซึ่งจะต้องมีในทุกๆกรณี